สวัสดีนะครับนายพี่ติวพี่คิงทุกท่านกำอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับนักกระจองกับพี่คิงเช่นเคยนะครับนะอ่าก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยมาแจ้ง Go Time รอบเที่ยงกันก่อนอ่ะมา รายชื่อเกมตามนี้เลย พี จี สี่เกมโจ๊กเกอร์สี่เกมแพ็กเมติกอย่างละสี่เกมนะครับนะในนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์การแตกสูงนะแต่ไม่ได้แตกร้อยเปอร์เซ็นต์นะเออก็เลือกเล่นเอาตามที่ชอบก่อนแล้วกันนะครับนะอ่ะประมาณนี้ดูบรรยากาศในกลุ่มรอบเที่ยงสักนิดหนึ่งเพิ่งเริ่มมาสักแป๊บหนึ่งอ่าเห็นอะไรไหมที่พี่คิงกดเข้ามาจองสองมาเพราะท่านนี้เลยสอง เออเห็นมาจองสองมาอยู่นี่นะรอบเที่ยงวันนี้ยังไม่มีใครไปลองเกมในช่วง Go Time เลยพี่คิงเลยไม่ค่อยอยากไปลองสักเท่าไหร่นะดูจากรายชื่อเกมที่ไม่ค่อยจะถูกโฉลกกับเราด้วยนะโอเคบรรยากาศในกลุ่มให้ดูสักนิดนึงก่อนละกันก่อนที่เราจะเล่นนี้โอ้โหวันนี้กิเลนมาเหมือนกันนะเนี่ยสองคนดูโอ้โหแต่รอบเมื่อกี้เราไม่ได้ลองนะเออเราไปลองเกมอะไรอยู่รอบเช้าเราไปลองแปะมาแต่ก็ได้นะเออ ไม่ดีแต่ก็ว้าวเนี่ยพี่คิงบอกคุณดงคุณดิวอะไรไปนะก็ตามตามกันไปแล้วกันนะครับนะโอเคในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมรวมถึงพูดคุยกันว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆเห็นไหมเออเพื่อนๆก็จะแคปกันมาลงมาบอกนะใครที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนก็ดูตาม Go Time หรือตามเพื่อนๆในกลุ่มได้นะครับอ่ะ เหนื่อยมาเราลอง test มาจองเวให้หลังอัปเดตเป็นยังไงก็ไปลองดูกันแล้วกันนะครับนะคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มก็ดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับ อ่ะเอามาสามร้อยนะมาลอง test กันดูเป็นยังไงกันบ้างเออกระแสมันดีนะกับเจ้ามาจองนะช่วงนี้นะเห็นหลายคนมาไอ้ ไอ้อย่าหัวแลบมาแล้วไม่คำนวณเออโช กวนตีนแล้ว เออทำไมเปิดเกมมากวนตีนจังวะวันนี้รู้สึกนะโอ้ยแปะก็เปิดมาตกดำจองก็เปิดมาหัวแลบ แต่ไม่เข้า โอ้ มาลองดูกันมาวันนี้เป็นยังไงว่ากันไปยาวๆเออมันโอ้โห โอ้เงียบ เงียบจริงเงียบจังเงียบกรึบอ่ะมาวายสองช่องอย่างนี้สี่บาทโอ้ย คำนวณทั้งทีมึงคำนวณตัวแพงๆก็ได้ แม่งเรียงกันโอ้โห อืม เปิดโบก็ไม่เข้าปิดโบก็ไม่เอ้ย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  ฟับมาหืมสิบสามช่องหนึ่ง อืม หัวร้อนหัวร้อนตั้งแต่เที่ยงเที่ยงอากาศร้อนกูหัวร้อนตามแล้วเนี่ยอือ ยังไงมารอบสองแล้วต้องลงแล้วนะ อย่าว่าวนะขอร้องเถอะขอร้องเถอะหยุดหยุดอือ เลยไปทำไม โอ้โหมึงสโลมาแล้วแล้วมึงหยุดก็ได้มึงจะเลยไปทำพ่อมึงเหรอ โอ้โหแม่มึง หัวร้อนแล้วนะเอาจริง โอ้ เออ เออ วายสองช่องบึ๊บ แม่ง แม่งลายมาสวยๆแล้วมึงก็ไปเข้าสองขีดทุกทีเลยมึงเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย ห้ากลมหล่นมาเออ ห้าขีดหล่นมา ดอกเดียว โอ้ย ถ้ามาจองนี่เป็นอะไรสักทีช่วงนี้เอาจริง ไม่จ่ายเลยนะพี่คิงมาสามสี่รอบรู้สึกว่าจะเฟลตลอดเลย หรือมันจ่ายที่เบ็ดสูงสูงวะ เอ้ย รอบสาม มาเถอะมา มาเถอะมา มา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  ไม่มาอีกแล้ว อืม เริ่มโมโหแล้วนะ ต้องให้เบ็ดสิบมาทำงานแล้วแหละพี่คิงว่า เอาหน่อย เอาหน่อยลูกเอ๋ย ลูกเอ๋ยเอาสักนิด วิบวับหน่อยวิบวับหน่อย อะโธ โอ้โห กอบทองเยอะแยะไม่คำนวณเลยพี่ อือ ห้าสองขีดสองขีดสองขีดเออไม่ลง นิดหนึ่งก็ไม่ให้เลยเว้ย โอ้โหวันนี้กวนตีนจัดจัด อืม สามกลมเออวายสองช่องห้าขีดห้ากลมเอออือหกสิบมีคอมโบไปไหน ยังวะวันนี้โอ้โห อือหือดู ห้ากลมเออ ยังไงห้าขีดขอกูเถอะห้าขีดห้าขีดห้าอือหือตัวแดงก็มา โอ้โห จะไหลก็ไม่ไหลละพี่พี่จะกึกกึกกักกักทำไมล่ะพี่ มาดีๆมาแบบ เรียงเป็นตับสามช่องก็ได้นะเอาจริง อือหือ อือหือ เอาหน่อยเอาหน่อยอย่าเงียบใจคอไม่ดีเลย โอ้โหนี่ขนาดยังไม่ขาดทุนนะเนี่ยแต่เงียบเหลือเกิน โอ้วันนี้ scatter ไปไหนหมดวะ ห้าขีดเต็มกระดานดอกนี้อุ้ยร้อยนึงได้อยู่ห้ากลมมาแล้วแหละห้ากลมต้องมาแล้วแหละห้ากลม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 เออ ห้ากลมให้กูอือหือ ทำไมมันเข้ายากเข้าเย็นให้เนนอกก็ยังไม่ให้อีกเออสามช่องมาเลี้ยงที่แท็กโททะเทถือ ทะโอ้โท อือหือช็อตเรียงสามสี่ตัวมึงน่าจะ combo สักนิดนะ มึงไม่น่าจะลงมารอบเดียวแล้วหายนะเพื่อนนะ ช่องมีให้ลงมึงก็ลงสักช่องก็ได้นะ เอ้ย อือหือ ผมเออหือเออ จริงๆแม่งนี่กูกำไรอยู่นะเนี่ยแต่กูหัวร้อนมากเลยไม่รู้ทำไม ลายแม่งเออ แล้วหัวแลบเลยไปทำพ่อมึงเลยแล้วมึงจะอ้า ไม่ด่าก็ได้ ลงมาเออมึงจะมาสามตัวก็ทำไมไม่ลงมาสี่ตัวทีเดียวเลยเหลือทำไมตัวหนึ่ง มาลูกมา มาแล้ว scatter ที่เรารอ ขอแบบวิบวับอือหือวิบวับวิบวับวิบวับอือหือว้าวอย่าว้าวโอ้ยมึงว่าวอะไรเยอะแยะเออเอา โอ้โห เข้ายากเข้าเย็นแล้วก็ยังไม่จ่ายอีก โอ้โหพ่อมึง ยังไงอือหือหางแดงๆก็ไม่ใช่อีก นึกว่าเป็นหลังคาเออ ช่องสองมาฟับมาลงมาอะไรก็ได้คำนวณมา จริงว่ามันกวนตีนเราแล้วแหละโอ้ bet สิบแม่งจ่ายหกสิบ ว่ามันกวนตีนกูแล้วนั่นเนี่ย โอ้โห หัวร้อนยหัวร้อนตั้งแต่เที่ยงยังไง ลงไม่ลงอืม อืม อืม อืมมาห้ากลมสามกลมสองช่องอย่างนี้อะไรก็โหช่องเยอะแยะ โอ้โถเออได้อยู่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 โอ้โห กวนตีนจริงนะวันนี้พี่คิดว่ามันกวนตีนแล้วแล้วนะ ช่องเยอะแยะสามสี่ตัวให้เลือกลงมึงไม่ลงเลยสักตัวที่กูมา อือหือ อือหือ มา มึงเจอ bet ยี่สิบ อันนี้ bet สิบเอาไม่อยู่ อืม อืมมาสามกลมอือหือ อย่างนี้แล้วมึงมาทำไม ไอ้โธ ห้ากลมมาลูกมา เออ ยังไงเลยไปแล้วหยุดหยุดหยุดอ้าย bet ยี่สิบ bet ยี่สิบ โอ้โหโยกไอ้มันหัวหลุดไปเลย มามึงต้องคำนวณแล้วแหละมาลูกพ่อห้าขีดมาเออห้ากลมมาลูกมา อือหือ เอาเร็วๆคำนวณคำนวณคำนวณมาคำนวณมาโอ้โห มึงอย่าบอกว่า มึงอย่าบอก ถามจริง สองกลมมา จีนแดง อือหือร้อยหนึ่ง bet ยี่สิบ มึงเป็น bet ยี่สิบนะเพื่อนนะมึงเป็น bet ยี่สิบนะเพื่อนนะ วายมีอะไรสามกลมสวยมาสักช่องเถอะเพื่อนเอ้ยอะไรก็ได้เออหกสิบมา ห้ากลมโอ้ยมึง ทำไมทำอย่างนั้น โอ้โห มึงกวนตีนกูแล้วเนี่ย แม่งหมดอารมณ์เลย โอ้เจอ bet ยี่สิบ จ่ายสองร้อย หัวร้อนแล้วนะ หัวร้อนแล้วนี่ไม่อุ่นแล้วนะนี่ร้อนแล้วนะ นี่ร้อนแล้วนะเอาจริง โอ้โหมันไม่ให้ โอ้สองรอบนะไม่ใช่เข้า bet ต่ำเลยนะ bet สาม bet สี่ก็ไม่ใช่นะเอาจริงวันนี้เราเล่นโอ้เราเข้า bet สิบเลยนะ รอบหนึ่งจ่ายหกสิบเออ วายแดงเออ แตกนอกก็ได้อือหือ แม่ง โอ้แล้ว bet ยี่สิบจริงๆแม่งจ่ายแบบทุเรศทุเรศก็ต้องสี่ห้าร้อยนะแม่งนี่จ่ายสองร้อยมึงดู โอ้หนักหน้าไปเลยวันนี้ อืมสองตัว ต้องมีรอบสามนะไม่ไม่สามนี่กูโกรธแล้วนะกูบอกเลยนะ เออสามกลมมาเออ ทีอย่างนี้แล้วมึง combo เออทีอย่างนี้แล้วมึง combo ห้าขีดไม่มา มึงเจอกูมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอฤทธิ์อภินิหาร bet ห้าสิบ bet ห้าสิบแม่งก็เงียบ อืม ถามจริงถามจัง ถามจริงถามจังวายตั้ง มีเออหกสิบจังดี ห้ากลมสวย สองขีดต้องลงแล้วแหละห้าร้อยเออมันต้องอือหือ ห้าขีดก็ไม่ลงให้ สงสัยมันชอบ bet แพงเลยพี่คิงว่าวันนี้นะรู้สึกว่าจะเข้าแต่ bet แพงเหลือเกินมา bet ร้อยแม่ง มาไม่มีอะไรจะเสียแล้ววันนี้ บอกเลยวันนี้กูไม่มีอะไรจะเสียนะมันเราอื้อกันมาด้วยความหวังของเราแล้วนะ เออ bet สิบก็ไม่จ่าย bet ยี่สิบก็ไม่จ่ายนะวันนี้เอาตรงๆพูดพูดตรงๆเลยว่า โอ้โห หมดไอสัตว์หมด เอาไปมึงเอาไปให้หมดมึงอย่าเหลือไว้ให้กูสักบาทนะ มึงเอาไปให้หมดนะ มึงเอาไปให้หมดนะ โอเค ไม่รอด รอบนี้ไม่รอด มาเหมือนจะดีเข้า bet สิบเข้า bet ยี่สิบแต่ไม่จ่ายเลย โอ้โหยอมวันนี้นะ
快点吧，
อ่ะ
我等的花都谢了。
เดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวกูมาใหม่กูพูดเลยว่าเดี๋ยวกูมาใหม่เดี๋ยวขอไปพักดื่มน้ำเย็นให้หัวหายร้อนสักนิดนึง อือพูดไม่ออกนะโอเคอาจจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำไม่เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ